ก็สวัสดีค่ะ ก็ <laughs> ออดิชั่นครั้งนี้เป็นเป็นครั้งที่สองอะครั้งแรกมาแล้วไม่ไม่ผ่าน ครั้งนี้มาแบบตอนนั้นไม่สบายค่ะ ไม่สบายหนักเลยเสียงเป็นหวัดก็ไม่ไม่ไม่มาดีกว่าปีเนี้ย แต่เพื่อนโทรเรียกต้องมาหนิมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดรอถึงปีหน้าเดี๋ยวมันจะแก่เกินวัย <laughs> ก็เลย ไม่เกี่ยวกับพี่โบพี่โบเด็กนอก ก็ปกติอยู่เชียงใหม่นะคะเรียนที่เชียงใหม่ก็ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะแต่ไม่เคยได้ยินชื่อโรงแรมหาวนหาจนเหนื่อยแบบ ตื่นเต้นไม่ไม่ตื่นเต้นแล้วอะร้อนก็ร้อนอะอะไรเนี่ย
ร้อนก็ร้อน
<laughs> มาถึงก็ก็ขึ้นไปค่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยววันหลัง มันบอกว่ามันยังเล่าไม่จบเลยครับครูเอาไว้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราไปคุยกันสองคนไปเดี๋ยวเดี๋ยวหลังเวทีเดี๋ยวเจอกัน
ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะตอนตอนไปออดิชั่น
อ้าวฟังหนิม
ตอนห้าคนนะคะคือแบบไม่คิดอะไรก็ร้องไปร้องไปครูการก็บอก ร้องเพลงไปจ่ายตลาดเลยอะ <laughs> ตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือคือไม่ตื่นเต้นเลยอะค่ะก็ก็รู้สึกสนุกดีแล้วครูการก็บอกว่าไปออกกำลังกายมานะก็เลยเริ่มเฮ้ย สงสัยจะได้เข้าแฮะอะไรอย่างงี้ <laughs> ประกาศผลห้าสิบคนไม่ติดอะ
ไม่ติดอะ
ติดอะ มาถึงแรกกระเป๋ามาเจอวิกกี้ กางเกงแดงใส่หมวกงี้โอ้โหมันสวยจริงเลย
ไอ้นี่เป็นตัวทำลายความมั่นใจของผู้หญิงคนอื่นโดยแท้
เออแบบที่เราจะไหวไหมเนี่ยเสียใจหนึ่ง เฮ้ยต้องเอาให้ได้ เปลืองค่ารถมาเนี่ย เข็ม ก็
อ๋อ
นี่ก็พูดไว้ค่ะ
เหน็ดเหนื่อยกับความสับสน อ่ะพี่หนิมต่อจ้ะพอรู้ว่าได้เข้าห้าสิบคนแล้วมาเวิร์กช็อป
เดี๋ยว ก็พูดไว้ค่ะบนไว้ว่าถ้าหนูได้เข้ารอบ
บนด้วย
สิบสองคนนะคะก็คือพูดไว้ค่ะ หนูว่าจะเดินขึ้นดอยสุเทพ
โอ้ย
สิบสี่โล แบบ <laughs> เหนื่อยเลยอะแล้วแบบเจอทุกคนเออทุกคนก็ก็ก็ดีค่ะแล้วตอนขึ้นไปร้องก็ก็ยังจ่ายตลาดเหมือนเดิม <laughs> ก็แบบสบายสบายค่ะไม่คิดอะไรแต่ว่าก็ในใจคิดว่าแบบขอให้เวทีนี้เป็นเวทีการประกวดสุดท้าย คือแบบสำหรับปีนี้จะไม่ประกวดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า คือมันก็เหนื่อยแล้วเปลืองตังค์พ่อแม่ด้วยแบบว่าเออ ให้ให้เราให้ตังค์เราไปนั่นไปนี่แบบแต่สุดท้ายก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตอนประกาศผลสิบหกคน
สิบหกคน
ไม่รู้เลยว่าจะได้เป็นคนแรก งง ได้ด้วยเหรอเพราะแบบเพราะตอนแรกสิ่งที่หนูคิด เอ่ออาจจะไม่ได้ก็ได้คนอาจจะมองว่าแบบเราเป็นของเหลือจาก <laughs> แต่ใจก็ไม่
ทำไมนะทำไมนะครับ
ก็คือ ก็กลัวว่า ใจนึงคิดว่าที่จะไม่ได้อะเพราะว่าเขาจะมองเราว่าเราเป็นของเหลือจาก
อ๋อโอเค
อ่ารายการคือคือใจมันคิดไงคะแต่ว่าแต่ก็ดีใจค่ะที่ที่เขาเลือกเราเขาไม่เห็นความฝันของเราเป็นของเหลือของใครก็คือแบบอยากจะขอบคุณมากๆค่ะแล้วตอนจับฉลากได้ ได้ วี เก้า คือดีใจมากชีวิตผูกพันกับเลขเก้าค่ะเกิดวันที่เก้าอยู่เชียงรายก็ได้ร้องเพลงพระธาตุเก้าจอมค่ะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเชียงรายก็คือแบบชีวิตก็ผูกพันกับเลขเก้าก็ก็รู้สึกดีค่ะพอวีคแรกที่เข้ามาอยู่ในบ้าน ก็กลัวว่าคนอื่นจะมองเราว่าเป็นคนที่เรียบร้อย เฮ้ยบุคลิกบุคลิกหน้าตาคือแบบว่า เราจะดูเรียบร้อยเพราะเราเข้ามาในบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยเขาเขาจะแบบเขาจะผิดหวังกับตัวเราหรือเปล่า ก็ก็จะขี้บ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆวินั่นวินี่แต่แต่ใจก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ ขอบคุณสำหรับมะม่วง
อ่าต่อไปต่อไป
โอเคพูดพูดถึง
เรียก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 หน่อยพวกมุกที่แบบว่ารู้กันภายในอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าถอยหลังไปหน่อยลูกถอยหลัง อ่าต่อไป
คอนเสิร์ตแรกก็ ก็โชคดีค่ะที่ที่ได้เจอเพลง เพลงที่ถนัดอะค่ะ ก็เป็นตั้งแต่ห้าหกปีที่ร้องเพลงมาค่ะเอ้ยต้องไม่ต้องหกเจ็ดปีค่ะ <laughs> ร้องเพลงมาเวทีนี้เป็นเวทีแรกและเวทีเดียวที่ไม่ตื่นเต้นเลย คือแบบออกไปรู้รู้สึกความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือความอบอุ่นนะคะเฮ้ยเรามีแฟนคลับด้วยมีป้ายเชียร์มีคนกรี๊ดไงค่ะเป็นความรู้สึกที่ ดีมากๆอะค่ะ แต่ว่าตอนประกาศผลก็คือแบบ พยายามจะเข้มแข็งพยายามจะไม่ร้องไห้ คือเห็นคนอื่นเขาร้องไห้แล้วมันใจเสียค่ะ แบบพูดถึงน้องเดียก็ หนิมก็อยู่กับเขาก็จะแบบเฮ้ยอาบน้ำบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะแบบจะบ่นเขาตลอดเวลาแบบเออพอพอเขาไปก็ ก็ไม่รู้จะบ่นให้ใคร น้องแนนก็น้องก็เป็นคนที่น่ารักอะค่ะแกล้งอะไรก็ไม่โกรธมีน้ำใจดีก็ <laughs> ได้กลับมาก็ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูได้กลับมา ต่อจากนี้โจทย์เพลงคง คงยากที่จะได้เจอเพลงแนวถนัดอะค่ะก็ ยินดีต้อนรับกับทุกโจทย์เพราะว่าไม่ถนัดอะไรเลย <laughs> ทุกอย่างต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มา